รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โลกกว้างใหญ่ไม่ไปไม่รู้ ความมหัศจรรย์มากมายที่คอยอยู่ ความสวยงามที่คุณอาจไม่เคยได้ดู เตรียมหัวใจและไปพร้อมกันหลบจากความวุ่นวายสักวันร่วมเดินทางออกไปท่องโลกใบใหญ่ The First Ultimate. The First Ultimate. The First Ultimate.
สนับสนุนรายการโดย Emma by AXA จากกรุงไทย AXA ประกันชีวิต V Skin Care Expert Protection Sunscreen SPF 50 PA +++ การถ่ายทำรายการของ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก Plus ได้ปฏิบัติตามแนวทางการดำเนินการถ่ายทำภายใต้มาตรการควบคุมโรค และข้อกำหนดอย่างเคร่งครัด อรุณสวัสดิ์ครับคุณผู้ชม พบกันเช่นเคยทุกเช้าวันเสาร์กับรายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก เวลา 9 โมงครึ่งทางช่อง PPTVHD36 การช้อปปิ้งเป็นกิจกรรมสุดโปรดของใครหลาย ๆ คนแน่นอนครับ ในปัจจุบันไม่ใช่แค่ผู้หญิงแล้วที่หลงรักในการช้อปปิ้ง เพราะผู้ชายหลายคนก็เข้าร่วมอุดมการณ์นี้แล้วเช่นกัน และถ้าให้พูดถึงเรื่องวัตถุดิบดีๆ ในหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า เครื่องสำอาง สกินแคร์ หรือขนมทานเล่นต่างๆ ผมเชื่อว่าทุกคนต้องนึกถึงประเทศญี่ปุ่น เป็นประเทศแรก ๆ แน่นอนครับ วันนี้หนุ่มณณภัทรจะพาคุณผู้ชมมาซ้อมเดินช็อป แนะนำสถานที่ช้อปปิ้งในกรุงเทพกันก่อน ซึ่งที่แรกก็คือดองกี้สาขาซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์ไปชมกันเลยดีกว่าครับว่าหนุ่มณจะพาไปช้อปปิ้งที่ไหนบ้าง
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลกนะครับ เราเจอกันแบบนี้ทุกวันเสาร์9โมงครึ่งนะฮะ วันนี้อยู่กับณภัทรนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ดองดองดองกินะครับผมที่สาขาซีคอนศรีนครินทร์นะครับ ที่นี่เป็นสาขาเปิดใหม่ด้วยนะฮะ หลายๆคนน่าจะยังไม่คุ้นกันนะครับ เพิ่งจะเปิดเมื่อวันที่ 1 ตุลาคมนี้เองนะครับ ที่นี่แน่นอนเป็นสาขาใหม่ มีทั้งของใช้นะครับ ของกินนะฮะ เครื่องสำอางนะครับ ที่สำคัญสาขานี้มีการจำลองสตรีทฟู้ดของญี่ปุ่นเนี่ยมาไว้ในร้านเลยนะครับ ใครที่คิดถึงญี่ปุ่นนะฮะ แต่ว่ายังบินไปไม่ได้ ลองมาเที่ยวที่นี่ก่อนนะฮะ เดี๋ยววันนี้ณจะพาทัวร์เองนะครับ ตามไปเลยดีกว่า
ดองดองดองกิสาขาซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์เป็นสาขาใหม่ล่าสุด ได้จัดสินค้าในแต่ละโซนเป็นหมวดหมู่ให้เดินช็อปง่ายมากขึ้น มีสินค้าตระการตาเอาใจขาช็อปมากกว่า 30,000 ชนิด ภายใต้คอนเซปต์ Japan Specialty Store ให้อารมณ์เหมือนเดินดองกี้ญี่ปุ่นไม่มีผิดเลยล่ะครับ ไปกันที่โซนแรกของหนุ่มนะกันเลยดีกว่า บอกเลยว่าใครสายชาบูปิ้งย่าง ต้องถูกใจอย่างแน่นอน สินค้าแต่ละอย่างของที่นี่ยอมรับเลยนะครับว่าราคาถูกและมีคุณภาพจริงๆ ระหว่างที่ชมหนุ่มนะของเรากำลังเดินช้อปปิ้งเพลินๆ เตรียมดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน The First Ultimate ไว้รอร่วมสนุกกิจกรรมอร่อยฟรีถึงบ้านท้ายรายการนะครับ
ตรงนี้เนี่ยเป็นโซนของสดครับ ก็คือใครที่อยากซื้อของสดกลับไปทำอาหารกลับไปทำกับข้าวเองที่บ้านเนี่ยก็สามารถมาซื้อของสดได้ที่นี่เลยนะฮะ แล้วก็แต่ละอย่างนะครับคือนำเข้าจากญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะฮะอันนี้อย่างอันนี้เป็นเนื้อฮอกไกโดนะครับ ดูลายเนี่ยฮะคือถ้าซื้อกลับไปกินที่บ้านเนี่ยโอ้โหฟินแน่นอนนะครับ ของเนี่ยลดราคาตลอดเวลานะฮะแล้วก็เป็นของที่นำเข้าจากญี่ปุ่นด้วยนะครับ ของที่นี่นะฮะเขาสดใหม่ทุกวันนะครับไม่มีของค้างแน่นอนนะครับแต่ละวันเนี่ยเขาคือเขาโละของเลยแล้วเขาก็เอาของใหม่มาให้เราได้เลือกซื้อกันใหม่ทุกวันเลยนะครับ ดูความใสดูความสด ราคาถูกด้วยอันนี้นะฮะ นี่ทุกคนครับ ดูปริมาณกับดูราคาครับเชื่อว่าราคาเนี่ยหาแบบนี้เนี่ยไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นคอนเซปต์ของเขาจริงๆนะดูไซส์อย่างเงี้ยแล้วราคาเท่านี้ไป จัดไปหนึ่ง อีกหนึ่งความพิเศษของที่ดองกี้นี้นะครับก็คือจากที่ถูกอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดเราเป็นสมาชิกนะฮะสแกนตรงนี้เนี่ยแล้วก็สมัครสมาชิกในแอปพลิเคชันนะครับเราก็จะได้ราคาพิเศษที่ลดลงไปอีกนะฮะถูกลงไปอีกนะครับแต่ว่าต้องรีบนิดนึงเพราะว่าแต่ละวันเนี่ยเขาจำกัดสิทธิ์นะฮะ เมื่อกี้ผ่านมาเห็นอันนี้นะฮะก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับพอทำมาแพ็คเป็นแบบว่าพร้อมลงไปผัดในกระทะเลยครับปรุงมาให้เรียบร้อยนะแค่ลงกระทะก็พร้อมกินเลยนะฮะราคาก็น่าสนใจนะไม่ได้แพงเลยนะครับ อันนี้นะครับเป็นเมนูที่ไม่ค่อยเห็นที่ด้านนอกนะครับเป็นขนมจีบปลาหมึกนะครับปกติเราจะเห็นเป็นขนมจีบปูขนมจีบกุ้งใช่ไหมครับแต่อันนี้เป็นขนมจีบปลาหมึก แล้วก็เอาไปลองสักหนึ่งดีกว่านะครับ อีกหนึ่ง signature ของดองกี้นะครับก็คือมันเผาญี่ปุ่นนี่เองนะฮะตอนนี้เขามีโปรด้วยนะครับ3ชิ้น230จากชิ้นละ80นะครับเราก็จัดไปนะฮะนอกจากของคาวแล้วนะครับที่นี่ของหวานเขาก็เยอะเหมือนกันนะฮะของหวานญี่ปุ่นเนี่ยมีให้เห็นทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นชีสเค้กหน้าไหม้นะครับไดฟุกุสตรอเบอรี่ลูกเท่ากำปั้นนะจะเท่ากำปั้นอยู่แล้วนะครับโมจิจากแป้งวาราบิด้วยนะครับเป็นผงถั่วเหลืองนะ ดูดิดูดิ จัดไป ขยับจากโซนของสดมานะครับเราก็จะมาอยู่ในโซนของใช้นะฮะเครื่องครัวนะครับสาวๆน่าจะชอบกันนะมีทั้งแบบเตานะปิ้งย่างอย่างนี้นะกระทะนะครับมีให้เลือกเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับเครื่องครัวทัพเปอร์แวร์นะครับมีดเครื่องใช้อุปกรณ์ในครัวนะครับเยอะแยะไปหมดเลยแล้วก็ที่น่าสนใจเนี่ยมันคือแบบว่ามันมีอุปกรณ์แบบว่าญี่ปุ่นนะครับแบบว่าอำนวยความสะดวกเล็กๆน้อยๆนะครับก็ลองมาช้อปปิ้งกันดูได้นี่อันเนี้ยเคยซื้อไปละ เคยโดนไปละมันสามารถนี่ ดึงด้ามจับออกมาได้แล้วก็ไปใส่กับ หม้อก็ได้ เอามาใส่กับกระทะก็ได้ นี่ จัดไปแล้วนะเคยซื้อไปแล้ว โอเคมากเลย work มากเวลาล้างเราล้างได้แบบเหมือนจานอะไม่ต้องล้างเหมือนกระทะ แต่นี้มันรุ่นใหม่อะ <laughs> รุ่นใหม่มันมี2ไซส์ด้วยเราซื้อไปมันมีไซส์เดียวอะ เป็นลายไม้ด้วย ข้างๆโซนเครื่องครัวนะครับก็จะมีโซนนี้ครับคือโซนเครื่องใช้อุปกรณ์ไฟฟ้านะครับเมื่อก่อนนี้มันยังไม่เยอะขนาดนี้นะแต่ที่นี่แบบเยอะมากเลยนะเหมือนเขาเพิ่มอุปกรณ์เข้ามานะครับสายชาร์จก็มีไดร์เป่าผมมีแล้วนะครับขาตั้งกล้องก็มีนะ ต่อมานะครับเป็นโซนของใช้นะฮะของใช้ทั่วไปนะครับก็จะมีทั้งแบบไม้แขวนผ้านะครับมีตัวหนีบมีตัวพรมเช็ดเท้านะฮะแล้วก็สินค้านวัตกรรมหลายๆอย่างของญี่ปุ่นนะครับ หลายๆคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีสินค้าที่มีนวัตกรรมนะฮะมีลูกเล่นอยู่ในตัวนะฮะเยอะแยะไปหมดเลยนะหาได้ที่นี่นะครับตรงข้ามโซนเมื่อกี้นะครับก็จะเป็นโซนเครื่องปรุงซอสผงปรุงรสนะฮะผงสำเร็จรูปต่างๆนะครับก็มีให้เลือกมากมายเลยนะฮะตามสไตล์ญี่ปุ่นนะฮะอย่างที่บอกว่าอาหารญี่ปุ่นเนี่ยมันหลากหลายมากนะครับที่นี่เนี่ยมีเครื่องปรุงมีซอสมีผงสำเร็จรูปให้ทำกันหมดเลยนะอย่างเช่นอันนี้ นี่ เป็นเขาเรียกอะไรนะผงเป็นก้อนผงกะหรี่นะครับทำแกงกะหรี่นะฮะ มีแบบเผ็ด มีแบบไม่เผ็ดนะครับ ผงทำซุปมิโซะนะครับผม เนี่ยแป้งเปิ้งอะไรมีหมดเลยนะครับ อีกกิจกรรมหนึ่งนะครับที่คนญี่ปุ่นเขานิยมทำกันนะก็คือการตั้งแคมป์นั่นเองนะครับ ที่นี่เนี่ยมีสินค้าการตั้งแคมป์นะฮะให้เลือกซื้อกันด้วยนะครับ มีครบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเตาปิ้งนะครับ จนถึงเต็นท์จนถึงที่นั่งเลยนะครับมีครบเลยนะครับ ใครที่เป็นสายกางเต็นท์ใครที่เป็นสายแบบไปนอนป่านะฮะก็สามารถมาเลือกซื้อกันได้นะครับ นอกจากโซนซอสโซนเครื่องปรุงแล้วนะครับ ที่นี่ยังมีโซนแยกออกมา เป็นโซนอาหารสำเร็จรูปนะครับ มีทั้งกาแฟชาเขียวนะฮะปลากระป๋องนะครับ พวกอาหารสำเร็จรูปต่างๆนะฮะรวมถึงพวกเส้นนะครับราเมงนะฮะเทมปุระอะไรก็มีเหมือนกันนะฮะเป็นพวกราเมงเป็นพวกน้ำๆอย่างเงี้ยนะ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก็จะอยู่โซนนี้นะครับ มันคือความสนุกอีกอย่างหนึ่งนะฮะในการมาช้อปปิ้งที่ดองกี้นะฮะก็คือเราได้ลองของที่มันเป็นของต่างประเทศจริงๆนะครับเหมือนไปช้อปปิ้งที่ญี่ปุ่นเลยนะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราสามารถช็อปในไทยได้แล้วเนาะ ตรงนี้นะครับเป็นโซนอาหารแช่แข็งนะฮะพวกผลิตภัณฑ์ที่เป็นนมชีสนะครับอาหารที่เป็นบะหมี่หรือว่าอะไรที่เป็นแช่แข็งเนี่ยก็จะอยู่โซนนี้หมดเลยนะฮะอย่างที่บอกนะครับว่าที่นี่เนี่ยส่วนใหญ่เป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นนะครับถ้าลองซื้อไปกินเนี่ยน่าจะได้รสชาติที่แปลกใหม่เลยแหละครับนี่ทุกคนครับผมมาเจอ 2 สินค้ายอดนิยมนะฮะต้องบอกว่า 2 ตัวนี้เนี่ยเป็นสินค้าที่เคยนะฮะเป็นที่นิยมเป็นที่ตามหาแลมากๆเลยนะครับก็คืออันนี้นะครับเป็นชีสพายแบบแท่งนะครับแล้วก็อันนี้เป็นเค้กมันหวานนะครับเป็นของหวาน 2 อันที่แบบว่าคนหากันเยอะมากๆเลยนะครับ อย่างหนึ่งนะฮะที่เวลาเราไปดองกี้ที่ญี่ปุ่น เราต้องซื้อกลับมาฝากเพื่อนๆเลยนะครับ ก็คือขนมนั่นเองนะฮะที่นี่เป็นโซนขนมนะครับ ก็คือจะรวมทุกอย่างที่เราจะเห็นที่ญี่ปุ่นนะมาไว้ที่นี่แล้วเรียบร้อยนะครับ ใครที่ชอบทานขนมญี่ปุ่นนะครับ ก็สามารถมาเลือกซื้อกันได้เลยนะฮะ นี่นะเห็นหลายๆคนนะชอบซื้อเนี้ย แล้วก็ไปแจกเพื่อนนะครับเพราะว่ามันแบ่งได้เยอะดีนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในโซนโปรดของผมเองนะฮะ เป็นโซนของเล่นครับ ทุกครั้งที่มาดองกี้นะครับ ไม่ว่าจะสาขาไหนเนี่ย ผมก็จะตรงมาที่โซนนี้ก่อนเลยนะครับ ก็คือมาดูของเล่นนั่นเองนะ <laughs> เพราะตัวผมเองเนี่ยสะสมพวก figure นะครับ อย่างเงี้ยดราก้อนบอลอย่างเงี้ย ที่นี่จะมีให้เลือกเยอะมากนะ ที่สำคัญคือเขาจะมีของใหม่ๆนะครับ จะมาที่นี่ก่อน ก็สามารถมาเลือกได้เลยนะฮะ มีทั้งกันดั้มทั้งดราก้อนบอลทั้ง ดาบพิฆาตอสูรนะ วันพีซครบเลยนะครับ ลูกๆหรือหลานๆใครที่ชอบนะครับ พามาดูเลยนะฮะ เสียตังค์แน่นอนนะครับ <laughs> น่ารักดี ตรงนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นโซน cosmetic ดองกี้นะครับ ก็คือ จะรวมพวกผลิตภัณฑ์บำรุงผิว พวกเครื่องสำอางของญี่ปุ่นนะครับ ไว้ที่นี่เลยนะฮะ มีทั้งมาร์คหน้าอะไรด้วยนะ ครีมกันแดดอะไรมีครบเลยนะครับ สาวๆ น่าจะชอบกันนะฮะ หรือว่าจะพาคุณแฟน พาคุณแม่มาช้อปปิ้งก็ได้นะฮะ น่าจะถูกใจกันเลยนะครับ
และเมื่อมาถึงดองดองดองกี้แล้วจะพลาดไม่ได้กับขนมปังคิวามินมฮอกไกโด ขนมปังปอนสุดพรีเมียมสไตล์ญี่ปุ่น เป็นสินค้ายอดนิยมตลอดกาลของที่นี่แหละครับ
ตรงนี้นะฮะคือหนึ่งในสินค้ายอดนิยมของที่ดองกี้นี้เลยนะครับ นั่นก็คือขนมปังคิวามินมฮอกไกโดนั่นเองนะครับ ความพิเศษของมันก็คือความนุ่มความหอมนมนะครับนี่เดี๋ยวเอาออกมาให้ดูนะ เป็นปอนด์อย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราลองเอาไปชิมแล้วกันว่ามันจะ อร่อยสมคำร่ำลือหรือเปล่านะครับ นี่เราเดินกันมาขนาดนี้แล้วเนี่ยยังไม่ทั่วเลยนะครับ ต้องบอกว่ามันใหญ่จริงๆนะฮะในช่วงหน้าครับนะจะพาทุกคนไปตะลุยชิมทั่วเกาะญี่ปุ่นกันนะครับห้ามพลาดนะครับ
เมื่อคุณคิดถึงเรื่องเที่ยว คุณคิดถึงอะไร แม้จะเดินทางไม่ได้ แต่เราย่อโลกทั้งใบไว้ให้คุณในมือ กับคอนเทนต์ท่องเที่ยวในทุกมุมโลก อัปเดตความสนุกทั้งเรื่องกิน เรื่องเที่ยวไว้ที่เดียว อีกทั้งช่องทางโซเชียลมีเดียอีกมากมาย ให้คุณได้ติดตามเพียงปลายนิ้ว พร้อมกิจกรรมลุ้นรับของอร่อยประจำสัปดาห์ และร่วมเดินทางกับเราในทริปสุดพิเศษ ความสุขของนักท่องเที่ยวสร้างเองได้ไม่ต้องรอ คิดถึงเรื่องเที่ยว คิดถึง The First Ultimate Application ดาวน์โหลดได้แล้วทั้ง Android และ iOS
นะจะพาทุกคนไปตะลุยชิมทั่วเกาะญี่ปุ่นนะฮะนี่ดูความสดดูลายนะมีความเด้งความหวาน เป็นก๋วยเตี๋ยวในอุดมคติหมูชิ้นใหญ่ๆเนี่ยเต็มคำแบบนี้เลยนะฮะ ตอนอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับเป็นร้านเล็กๆนะข้างในเนี่ยมีขนมปังแล้วก็เค้กมากกว่า 200 ชนิดนะครับ ซอยสุขุมวิท 33/1 นะครับเรียกว่าเป็น Japanese Town เลยนะครับมีคนญี่ปุ่นนะฮะอยู่ที่นี่เยอะนะครับ ร้านที่เรากำลังจะไปนะฮะขายหนังสือมือสองนะครับกลุ่มลูกค้าของเขาเนี่ยเป็นคนญี่ปุ่นล้วนๆเลยครับ